สเตรปซิลใหม่ในแพ็ค blister ฉีกแบ่งใช้ง่ายพกสะดวกกว่าเดิม เจ็บคอบรรเทาด้วยสเตรปซิลใหม่ในแพ็ค blister ฉีกแบ่งใช้ง่ายพกสะดวกกว่าเดิมสเตรปซิลบรรเทาอาการเจ็บคอ
ใครว่าเป็นรังแคต้องสระผมทุกวัน
เป็นรังแคเนี่ยแหละค่ะ ต้องตื่นสระผมทุกวันตั้งแต่เช้านะคะ บางทีแบบนัดใครอะไรเงี้ยมันก็จะแบบสายไปเรื่อยๆนัด 11 โมงก็จะเจอกันประมาณเที่ยงครึ่งอะค่ะ
หลังใช้แชมพูคลินิก
แต่ว่าตอนนี้เนี่ยไม่สระ2 วันก็ ไม่รู้สึกอะไรก็ไม่มีรังแคนี่คะคลินิกเท่านั้นที่ช่วยเราได้
เพราะคลินิกเพิ่ม zinc PDO เป็น 2 เท่า ช่วยป้องกันรังแคอย่างต่อเนื่อง 48 ชั่วโมง
ตั้งแต่เกิดมาช่วงนี้เนี่ยก็เป็นช่วงที่ผมดีที่สุดแล้วอะค่ะไปไหนก็มีแต่คนชม
แชมพูคลินิก
สวัสดีครับ เปิดโลกกีฬาข่าวแรกช่วงนี้นะครับ เราจะไปเกาะติดสถานการณ์การแข่งขันกีฬาซีเกมส์ซึ่งทีมฟุตบอลหญิงของไทยจะลงสนามเป็นนัดแรก บรรยากาศความพร้อมต่างๆ จะมีอะไรน่าสนใจกันบ้าง เราไปพบกับคุณสาธิตกรีกุล ที่รอรายงานสดอยู่ที่ศูนย์ข่าวซีเกมส์ประจำกรุงกัวลาลัมเปอร์ประเทศมาเลเซียกันเลยครับ
คุณพลวัฒน์และสวัสดีครับท่านผู้ชมทางเมืองไทย หลังจากที่ทีมฟุตบอลชายของไทยเรานะครับคว้าชัยชนะ 2 นัดเป็นประเดิมไปแล้ว ในวันนี้ครับทีมฟุตบอลหญิงของไทยก็มั่นใจว่าจะเก็บ 3 คะแนนเต็มเป็นประเดิมได้เช่นกันครับในการลงสนามพบกับฟิลิปปินส์ในขณะที่ฟิลิปปินส์นั้นก็ประกาศว่าจะล้างแค้นไทยเราครับ ความเคลื่อนไหวล่าสุดในช่วงเช้าของนักเตะแม่เนื้ออ่อนทีมชาติไทยก่อนลงสนามนัดแรกในกลุ่ม A พบกับฟิลิปปินส์ช่วงเย็นวันนี้นายชาญวิทย์ผลชีวินหัวหน้าสตาฟโค้ชได้นำนักเตะลงวอร์มเบาๆเพื่อเรียกเหงื่อที่สนามข้างโรงแรมบลูเวฟซึ่งเป็นที่พักของนักเตะสาวไทยก่อนที่จะลงแข่งขันในช่วงเย็นพร้อมทั้งได้เปิดเผยรายชื่อผู้เล่น 11 คนแรกออกมาเรียบร้อยแล้วโดยได้ตัดสินใจเลือกเบญจมาศบุญโตลงเล่นในตำแหน่งแบ็กซ้ายแต่ต้องรอดูอาการบาดเจ็บของมีนารักคล้ำผู้เล่นตัวจริงที่ขณะนี้อาการดีขึ้นและเริ่มเตะบอลได้แล้วในช่วงก่อนลงสนามอีกครั้งพร้อมทั้งยืนยันว่านักเตะทุกคนมีความกระหายที่จะคว้าชัยในนัดแรกนี้ให้ได้
ก็มั่นใจฮะค่อนข้างจะคึกคักกันมาตื่นเช้ามาก็ค่อนข้างเฮฮาคึกคักพอสมควรยิ้มแย้มแจ่มใส แล้วเป็นแมตช์แรกแล้วก็รอกันมานาน2 เดือน นะครับก็อยากจะให้ถึงวันนี้เร็วๆอยู่แล้วเขาเห็นเขาคุยกันนะฮะ อยากจะได้รู้ดำรู้แดงไปเลย
พร้อมค่ะตอนนี้ร่างกายก็คิดว่าพร้อมที่สุดแล้วค่ะแล้วก็คิดว่าถ้ามีจังหวะ ได้ประตูแน่ๆค่ะ ว่าประมาณ2 ลูกค่ะ สำหรับตัวเองนะคะ
ก็นี้จะพยายามรับทุกลูกที่เขายิงมาแล้วก็จะรับให้ได้ทุกลูกค่ะ อยากฝากว่าให้เป็นกำลังใจให้กับทีมฟุตบอลหญิงไทยเราด้วย ก็จะพยายามทำหน้าที่ดีที่สุดและนำชัยชนะมาสู่ประเทศเราให้ได้
ขณะที่นายสมศักดิ์จันทพิงผู้จัดการทีมเปิดเผยว่าหากนักเตะแม่เนื้ออ่อนไทยคว้าชัยชนะได้ในนัดแรกก็จะมีรางวัลพิเศษให้ตลอดจนในนัดต่อๆไปด้วยแต่จะเป็นอะไรนั้นขณะนี้ขออุบไตไว้ก่อน ทางด้านหัวหน้าสตาฟโค้ชทีมฟิลิปปินส์ก็ประกาศว่าไม่หวั่นเกรงทีมชาติไทยและมั่นใจว่าในนัดนี้ทีมของตนเองจะเก็บ3คะแนนเต็มพร้อมทั้งล้างแค้นที่เคยแพ้ทีมชาติไทยมาแล้ว2ครั้งได้อย่างแน่นอนโดยในช่วงเช้าทีมฟิลิปปินส์ก็งดซ้อมครับและเก็บตัวเงียบพักผ่อนอยู่ในห้องของตนเองเท่านั้นครับ ทีมสาวไทยนะครับจะลงสนามพบกับฟิลิปปินส์ในเวลา 5 โมงเย็นของมาเลเซียครับตรงกับเมืองไทยเรา 4 โมงเย็นนะครับก็เป็นกำลังใจให้กับนักเตะสาวไทยกันครับทางด้านทีมนักกีฬาขี่ม้าของไทยยอมรับว่าคู่แข่งที่น่ากลัวที่สุดก็คือเจ้าภาพมาเลเซียซึ่งมีม้าที่ดีกว่าครับแต่ก็มั่นใจว่าจะใช้ฝีมือสู้ได้ ทีมขี่ม้าของไทยก็ยังคงปักหลักฝึกซ้อมอยู่ที่เซลังงอเทิร์ฟคลับซึ่งขณะนี้ม้าทุกตัวสามารถปรับตัวเข้ากับสภาพแวดล้อมและสภาพอากาศได้เป็นอย่างดีมีเพียงม้าอลาดินซึ่งจะลงแข่งขันในประเภท show jumping เท่านั้นที่เกิดอาการบาดเจ็บที่ขาขวาแต่ทางสัตวแพทย์ได้ปฐมพยาบาลแล้วคาดว่าจะหายทันการแข่งขันแน่ส่วนในประเภท dressage หรือศิลปะการบังคับม้านั้นม้าทุกตัวสมบูรณ์ดีโดยเฉพาะเจ้า แอ็กเซเกโนจะลงแข่งขันร่วมกับชัญญาศรีเฟื่องฟุ้งดาราสาวนักขี่ม้าทีมชาติไทยบอกว่ารู้สึกกดดันและยอมรับว่าคู่แข่งที่น่ากลัวคือเจ้าภาพมาเลเซียที่มีม้าซึ่งเหนือกว่า
คือ ม้าของเขาเนี่ยมาใหม่หมดเลย แล้วก็เป็นม้าที่ ทำมาได้ดีอยู่แล้วตั้งแต่ตอนอยู่ยุโรป แล้วก็ คืออย่างเราเนี่ยก็เอาม้าของเราแล้วก็ม้าเท่าที่มีเนี่ยมาแข่งก็เลยรู้สึกว่าเราอาจจะสู้เขาไม่ได้ทางด้านเรื่องม้าเนี่ยนะคะเพราะม้าเขานี่ก็ ตัวหนึ่ง เป็น10 ล้านได้ค่ะดูแล้วแบบโอ้แต่เราก็จะสู้ให้ถึงที่สุดค่ะ
ครับน้องเชอรี่นะครับม้าสู้ไม่ได้แต่บอกฝีมือสู้ได้นะครับเจ้าภาพมาเลเซียครับล่าสุดนี้ก็คลอดโปรแกรมพิธีเปิดเกมลังเกมส์ออกมาแล้วนะครับความยาวรวมนั้นถือว่ามาราธอนทีเดียวครับร่วม 6 ชั่วโมงครับแต่มั่นใจว่าจะอลังการยิ่งใหญ่พิธีเปิดการแข่งขันซึ่งจะมีขึ้นในอีก 4 วันข้างหน้าณคอมเพล็กซ์ซูกันเนการาสนามกีฬาแห่งชาติของมาเลเซียที่มีความจุร่วม 100,000 ที่นั่ง เริ่มต้นตั้งแต่เวลา 18 นาฬิกาครับก่อนที่จะจบในเวลา 23 นาฬิกา 50 นาทีตามเวลาท้องถิ่น รวมเวลาของการแสดงและขั้นตอนพิธีการต่างๆ ทั้งหมดยาวนานเกือบ 6 ชั่วโมงเต็ม โดยกษัตริย์ดีเปอร์ตวนอากุง องค์ประธานในพิธีเปิดการแข่งขันและพระมเหสีประไหมสุรีอากุงจะเสด็จพระราชดำเนินมาถึงและเข้าสู่ที่ประทับในเวลา 20 นาฬิกา 20 นาทีพร้อมทั้งเสด็จกลับในเวลาประมาณ 22 นาฬิกา 20 นาทีโดยหลังจากนั้นก็จะยังมีการแสดงคอนเสิร์ตของศิลปินมาเลต่อไปจนถึง 23 นาฬิกา 50 นาทีซึ่งเจ้าภาพมาเลเซียมั่นใจว่าการแสดงชุด Human Formation ซึ่งประกอบด้วยนักเต้นจำนวน 1,400 คนจะเป็นชุดตื่นตาตื่นใจแก่ผู้ชมมากที่สุดสำหรับพิธีเปิดการแข่งขันครั้งนี้ทางโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยก็จะถ่ายทอดสดกลับไปให้แฟนชาวไทยได้ชมกันด้วยนะครับ เรามาที่เรื่องของปัญหาการจราจรครับที่หลายฝ่ายเป็นห่วงว่าจะส่งผลกระทบต่อการจัดการแข่งขันซีเกมส์ในครั้งนี้แต่ทางด้านเจ้าภาพครับก็ออกมายืนยันแล้วว่าจะระดมกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจกว่า 1,200 นายเพื่อแก้ไขปัญหาจราจรให้ลุล่วง โดยที่กรุงกัวลาลัมเปอร์ซึ่งเป็นเมืองหลวงของสถานที่จัดการแข่งขันถึง 14 ชนิดกีฬาขณะนี้ถนนบางสายยังอยู่ในระหว่างการก่อสร้างรถไฟฟ้าทำให้การจราจรติดขัดและหลายฝ่ายหวั่นเกรงว่าจะเป็นอุปสรรคต่อการเดินทางไปสนามแข่งขันของนักกีฬาจนอาจจะทำให้เดินทางไปแข่งขันไม่ทันได้นั้นในเรื่องนี้คณะกรรมการจัดการแข่งขันได้ออกมายืนยันแล้วว่าจะขอความร่วมมือไปยังเจ้าหน้าที่ตำรวจเพื่อจัดกำลังตำรวจจราจรกว่า 1,200 คนมาแก้ไขปัญหาโดยเฉพาะที่กรุงกัวลาลัมเปอร์จะใช้เจ้าหน้าที่ตำรวจจำนวน 700 นายมาอำนวยความสะดวกทำให้มั่นใจว่าการจราจรระหว่างการแข่งขันจะไม่มีปัญหาเกิดขึ้นแต่อย่างใดนอกจากนี้ หน้าที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งของเจ้าหน้าที่ตำรวจครับก็คือการนำนักกีฬาจากชาติต่างๆเดินทางไปยังสนามแข่งขันให้ทันกำหนดการแข่งขันโดยเฉพาะอย่างยิ่งสนามกีฬาแห่งชาติบูกิจจาลิวซึ่งจะใช้เป็นสนามแข่งขันถึง 8 ชนิดกีฬารวมทั้งใช้สำหรับพิธีเปิดและปิดการแข่งขันอีกด้วยนอกจากนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจยังได้จัดตั้งทีมพิเศษสำหรับแก้ไขปัญหาในกรณีที่มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นซึ่งทีมพิเศษนี้จะเดินทางไปตรวจสอบอุบัติเหตุเพื่อคลี่คลายปัญหาการจราจรโดยเร็วซึ่งมาตรการต่างๆเหล่านี้จะทำให้ทางเจ้าภาพมั่นใจว่า ปัญหาการจราจรไม่น่าจะเป็นอุปสรรคสำหรับการแข่งขันซีเกมส์ครั้งนี้อย่างแน่นอนครับ การจราจรในมาเลเซียก็คล้ายๆกรุงเทพของบ้านเราเหมือนกันนะครับ กลับไปทางเมืองไทยกันอีกครั้งครับพบกับคุณพลวัฒน์ครับ
ครับขอบคุณมากครับคุณสาธิตครับในช่วงปิดท้ายข่าวกีฬาช่วงนี้ครับเราจะไปติดตามผลกีฬาอื่นๆที่น่าสนใจโดยที่อังเดร อากาซี่กับพีทซัมพลัสต่างก็ลอยลำเข้าสู่รอบ 8 คนสุดท้ายไปพบกันเองด้วยนะครับในประเภทชายเดี่ยวเทนนิส US Open ครับ ที่ Archer Arch Stadium ภายในสนาม Flushing Meadow เริ่มที่ชายเดี่ยวครับ ในรอบ 16 คนสุดท้าย เต็ง 2 อังเดร อากาซีแชมป์ออสเตรเลียนโอเพนปีนี้ และแชมป์ US Open 2 สมัยยังคงมาแรง เล่นลูก ground stroke และดักวอลเล่หน้าเน็ตได้อย่างยอดเยี่ยม เอาชนะโรเจอร์เฟเดอเรอร์จากสวิตเซอร์แลนด์ไป 3 เซตรวด 6-1 6-2 และ 6-4 โดยจะผ่านเข้าสู่รอบ 8 คนสุดท้าย พบกับคู่ปรับร่วมชาติ พีท ซัมพรัส อดีตแชมป์ 4 สมัย และรองแชมป์ปีที่แล้ว ที่เอาชนะแพทริกลาฟเตอร์เต็ง 6 จากออสเตรเลียไป 3-1 เซต 6-3 6-2 6-7 ไทเบรก 5-7 และ 6-4 อากาซี่และซัมพรัสเคยพบกันมาแล้วในรอบชิงชนะเลิศรายการนี้เมื่อปี 1995 ซึ่งสวิตพีทเอาชนะไป 3-1 เซตในครั้งนั้น ส่วนผลคู่ล่าสุดครับเต็ง 3 มารัตซาฟินจากรัสเซียเอาชนะโทมัสโยฮันสันจากสวีเดนไป 3-1 เซต 6-2 2-6 6-4 และ 7-6 ไทเบรก 7-3 จบจากช่วงของข่าวกีฬาแล้วอีก1ชั่วโมงข้างหน้ากลับมาติดตามข่าวสั้นครับ